สวัสดีครับ คุณลุงอาทิตย์นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวนะครับ ไม่ใช่รีวิวแล้วกันเป็นการพูด ถึงเจ้าตัวนี้กันนะครับ POCO F สาม นะครับ นี่นะครับฝาหลังสะท้อนแสงสุดๆนะฮะ ก็ลายนิ้วมือก็เยอะ พอสมควร เอาทีละอย่างแล้วกันนะครับ หลายๆคนอาจจะเห็นผม ไปตอบหลายที่แล้ว เรื่องทัชนะครับก็ถกเถียงกันพอสมควรว่าบางคนเจอบางคนไม่เจอนะครับ ส่วนตัวผมก็ไม่เจอเหมือนกันว่ามันมีปัญหาอะไรนะครับ ก็ใครที่มีปัญหาน่าจะต้องรออัปเดตดูนะครับว่ามันหายไหม จออาจจะต้องรอแพทอัปเดตนะครับให้มันสว่างขึ้นนะครับ หรือแสงจอคือคือมันไม่แมทกันนะครับ แล้วก็ในเรื่องของเซ็นเซอร์วัดแสงทุกอย่างมันพังไปหมดเลยคือปิดไปเถอะนะครับเราไปเซตเอง ดีกว่านะครับ อันนี้เราก็พูดกันตรงๆว่ามันมีปัญหา ในเรื่องของการเล่นเกมนะครับ Snapdragon แปดเจ็ดศูนย์ มันโอเคของมันอยู่แล้วนะครับ ใครใช้ แปดหกห้า อยู่ก็จะรู้ว่าโอ้มันดียังไงนะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือแรงขึ้นกว่าเดิมนิดนึง ส่วนเรื่องจากการจัดการความร้อนเนี่ยอาจจะไม่ค่อยดีนัก แต่ว่ามันก็ไม่ได้เป็นอะไรนะครับ มันไม่ร้อน มันไม่ได้ร้อนเหมือนมีสิบเอ็ดอ่ะ ในเรื่องของการถ่ายรูปนะครับ การถ่ายรูปเนี่ยบอกไปก่อนว่าผมใช้ Gcam เป็นหลักเลย เพราะผมไม่ชอบ ไอ เอ็ม เอ็กซ์ ห้าแปดสอง โดยการส่วนตัวนะครับ มัน ถ่ายรูปแล้วบางทีมัน process ช้า ซึ่งมันเป็นที่เลนส์นะครับ เลนส์มีปัญหา ซึ่งมันเป็นมานานแล้วนะครับ ผมไม่เข้าใจว่าไม่เข้าใจว่าทำไมถึงหยิบตัวนี้มาใช้อีกนะครับ เพราะว่าตอน Redmi เค ยี่สิบ นะครับ มันก็มีปัญหานี้มาแล้วนะครับ มันก็ยังคงอยู่เหมือนเดิม ซึ่งถามว่า เปลี่ยนไปใช้ Gcam ทำไมมันไม่มีปัญหาล่ะ เลนส์ telemacro อะไรพวกนี้ใช้ได้ Audio Zoom โอเคครับ ดีงามนะครับ ก็คือ งานวิดีโอเนี่ยเรียกได้ว่าโอเคแหละ แต่ว่าการถ่ายรูปในที่แสงน้อยนะครับ หรือการถ่ายวิดีโอในที่แสงน้อยเนี่ย มันเป็นประเด็นของเจ้าตัวนี้อยู่แล้ว ในเรื่องของชาร์จนะครับ แบตเตอรี่อยู่ได้หนึ่งวันเนี่ยสบายๆอยู่แล้วนะครับ ถ้าเราไม่ได้เล่นเกมหนักอะไรถึงถ้าถึงถ้าเราเล่นเกมหนัก เราก็ไปชาร์จนะครับ ที่ชาร์จก็แถมให้ในกล่องนะครับ ตอนนี้ ตัว Zmi ก็ออกที่ชาร์จ สามสิบสามวัตต์มาตัวใหม่นะครับ ก็ไปซื้อกันได้ เผื่อแบบ เดินทางหรือว่าย้ายที่อยากมีที่ชาร์จ สามสิบสาม วัตต์อยู่สองที่นะครับ แค่ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า เอง หน้าจอเมื่อกี้พูดถึงไปแล้วเนาะ แต่ว่าจะพูดถึงเรื่องของสีสันของเจ้า AMOLED อี สี่ นะก็ ก็ต้องบอกว่าไงมัน คือถ้าหลังจากปรับแสงปรับอะไรแล้วนะครับ มันก็โอเคขึ้นเยอะ เรื่องสุดท้ายนะครับ เป็นเรื่องของการจับ ซึ่งผมจะบอกว่ามันดีมากนะครับ เพราะว่ามันจับถนัดมือกว่ามีสิบทีแล้วมันก็หนักแค่สองขีดนะครับ เพราะฉะนั้น โอเคอ่ะ มันจับ เล่นเกมมันดีไปหมดนะครับ แล้วก็หน้าจอก็ หกจุดหกเจ็ด นิ้ว ก็ หาฟิล์มแล้วมาติดก็ได้นะครับ ของ มีสิบทีก็เอามาติดได้นะครับ จริงก็ รีวิวไปหมดแล้วนะครับ ใน โพสต์ของ Facebook นะครับ ก็ไปลองหาอ่านกันดูในนั้นดูนะครับ ก็วันนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับ มาฟังผมบ่นผิดพลาดประการใดขออภัยวันที่นี้เหมือนเดิมนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่ง Subscribe ให้กับช่องเราด้วยนะครับ วันนี้ไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ